หากคุณกำลังตามหาเกมสุดคลาสสิกที่มีภาพเหล่า Idol และคอสเพลเยอร์ไทยให้เก็บสะสมอยู่แล้วแล้วก็ เกมนี้คือเกมที่คุณกำลังตามหาเลยครับ เกมนี้มีชื่อว่า IU Link สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผม PDEsterTH และรายการพรีวิวสายย่อ รายการที่จะทำการพรีวิวเกมมือถือแบบย่อๆ ให้ทุกคนเข้าใจในตัวเกมได้อย่างรวดเร็วกันนะครับ ในวันนี้ผมจะมาพรีวิวเกมใหม่ของเหล่า Idol และคอสเพลเยอร์แห่งประเทศไทย เกมนั้นมีชื่อว่า IU Link เกมที่เป็นการนำเกมแนว Arcade ในสมัยก่อนมาผสมผสานกับการสะสมรูปภาพเอาไว้ดูในรูปแบบของข้อมูลไซเบอร์ เป็นเกมที่เหล่าโอตะทุกคนควรมีไว้ติดเครื่องนะครับ ก่อนจะไปดูพรีวิวเกมกัน ฝากผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ IU Link เป็นเกมแนว Arcade ที่มีระบบการเล่นสุดคลาสสิกที่ผมเชื่อว่าใครๆก็ต้องคิดถึง เราจะได้รับบทบาทเป็นฮีโร่โอตะที่จะต้องกอบกู้รูปภาพของน้องๆ Idol และคอสเพลเยอร์สุดแสนน่ารัก จากเหล่าปีศาจที่ตั้งใจจะปิดผนึกความน่ารักของน้องๆเอาไว้ให้ได้ เมื่อกอบกู้สำเร็จ เราก็จะได้รับเงินและภาพอันแสนสดใสของน้องๆมาไว้ดูได้ตลอดเวลาเลยล่ะ เกมนี้ได้รวบรวมวง Idol และคอสเพลเยอร์จากทั่วประเทศมาไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น AkiraKuro BESTIE Black Doll Decode Daisy Daisy Happytails น้อง เค พี Angel Secret Twelve และ Tossagirls ในส่วนของ Cosplayer นั้นก็มาเยอะไม่แพ้กัน ซึ่งจะประกอบไปด้วย กิกิยากิ Kuruminsan ไลท์แอนเชียส มินฟ็อก และ Cosplayer คนอื่นๆอีกมากมาย ที่รอให้คุณเข้ามาสุ่มกาชาหารูปของพวกเขาไปเก็บสะสมกันอยู่นะครับ gameplay เกมนี้สนุกและมีความคลาสสิกมากๆ เราจะต้องควบคุมฮีโร่โอตะสุดจ้าบเดินไปบนพื้นที่เพื่อทำการลบพื้นที่ปิดผนึกที่เหล่าศัตรูแสนชั่วร้ายสร้างขึ้นเพื่อกักขังความน่ารักของน้องๆเอาไว้ ในระหว่างการเล่นเราสามารถกำจัดศัตรูให้หายไปได้ด้วยการล้อมพื้นที่ให้ศัตรูนั้นอยู่ในกรอบที่เราจะทำการลบ ถ้าเราทำสำเร็จเราจะสามารถลบพื้นที่ปิดผนึกไปพร้อมกับการกำจัดศัตรูพร้อมๆกันสิ่งที่ต้องระวังคือบอสของฝ่ายศัตรูสามารถร่าย skill ต่างๆมาคอยขัดขวางเราไม่ให้เราปลดผนึกรูปน้องๆได้ เราจะต้องหลบให้ดีแล้วช่วยเหลือน้องๆออกมาให้ได้เลย จะเห็นนะครับว่า gameplay เนี่ยเหมือนเกมเชื่อมภาพในสมัยก่อนตั้งแต่สมัย ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เป็นระบบการเล่นที่ปัจจุบันหาได้ยากมากๆจนแทบจะหาเล่นไม่ได้แล้วแหละนะ เกมเมอร์ที่ชอบระบบการเล่นแบบคลาสสิกหรือเกมเมอร์รุ่นเก่าที่อยากหวนคืนความหลังในวัยเยาว์การเล่นเกมนี้จะช่วยให้ท่านนึกถึงความสุขในสมัยก่อนได้เป็นอย่างดี เพิ่มเติมคือมีน้องๆ Idol และ Cosplayer มาช่วยทำให้หัวใจของท่านกระชุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในระหว่างการเล่นนั้นจะมีไอเทมต่างๆ ตกอยู่บนฉากแบบสุ่มขึ้นมาตลอดเวลา การเก็บไอเทมมาใช้งานนั้นไม่ใช่การวิ่งเข้าไปหา แต่จะต้องทำการปลดล็อกพื้นที่ปิดผนึกที่ไอเทมนั้นวางอยู่ซะก่อนถึงจะได้ไอเทมนั้นมาใช้ ซึ่งไอเทมเหล่านี้มีมากมายหลายชนิด และจะถูกสุ่มมาให้ใช้อย่างต่อเนื่อง และมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันเลย แนะนำว่าถ้าได้มาแล้วก็ให้ลองใช้ไปเลยก็ดีครับ จะได้รู้ว่ามันใช้ยังไง หรือถ้าใครเสียดายก็อาจจะไปดูคุณสมบัติหรือความสามารถของมันใน tutorial ก่อนก็ได้เช่นกัน ภาพของน้องๆที่เราจะสามารถเข้าไปเล่นเกมได้นั้น จะต้องเป็นภาพที่เราเป็นเจ้าของเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำการกดกาชาเพื่อให้ได้รูปของน้องๆมาซะก่อนถึงจะเข้าไปเล่นได้นะครับ แต่ละรูปเราสามารถเล่นซ้ำได้เรื่อยๆ เพื่อฟาร์มเงินมาเปิดกาชา แต่กาชาที่ใช้เงินในเกมเปิดนั้นจะมีแค่ระดับ normal หรือ N เท่านั้น หากอยากได้รูประดับ R เอส อาร์ และ เอส เอส อาร์ เราจะต้องเติมเงินมาเปิดซองกาชาเฉพาะต่างหากนะครับ อารมณ์แบบซื้อ photo set ตามงาน Idol ต่างๆนั่นแหละครับ แต่มันต่างตรงที่ภาพที่ได้มานั้นจะอยู่ในรูปของข้อมูลไซเบอร์ และสามารถเอามาเล่นเกมได้ด้วย ในส่วนวง Idol นั้นจะมีถึงแค่ระดับ เอส เอส อาร์ แต่ในส่วนของ Cosplayer นั้นจะมีแพ็คระดับ ยู อาร์ ให้เราซื้อด้วยนะ ภาพภายในเกมเป็นภาพสไตล์คลาสสิกที่นำมาพัฒนาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้ได้ภาพในเกมที่น่ารักและมีสไตล์ แต่สิ่งที่ทุกคนน่าจะสนใจกันมากกว่าคือภาพของน้องๆ เพราะทุกคนต่างเข้ามาเล่นเกมนี้เพราะอยากเห็นรูปน้องๆ Idol และ Cosplayer กันอย่างแน่นอน ขอบอกเลยว่าภาพน้องๆนั้นชัดมาก จะภาพเล็กภาพใหญ่หรือภาพในการเล่นเกมนั้นสวยงามและชัดชนิดที่ว่าระหว่างเล่นไปเรื่อยๆ คุณอาจจะต้องเสียอาการให้กับความน่ารักของน้องๆที่แผ่รัศมีออกมาจากภาพก็ได้ ถ้าใครตั้งเป้าว่าจะสะสมภาพจากเกมนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่ไม่เลวเลยล่ะครับ สรุปสำหรับเกม IU Link นะครับ เป็นเกมที่ได้นำระบบการเล่นแบบ Arcade สุดคลาสสิก มาผสมผสานกับการเก็บสะสมรูปภาพของเหล่า Idol และ Cosplayer จนได้ออกมาเป็นเกมสุดน่ารักที่เหล่าโอตะจะต้องชอบอย่างแน่นอน ทั้งนี้ขึ้นกับรสนิยมของแต่ละคนด้วยว่าจะชอบเก็บสะสมรูปภาพแบบไหน ใครที่ชอบสะสมรูปภาพแบบไซเบอร์ ไม่มีวันเสีย ไม่มีวันหัก ไม่มีวันงอ ไม่มีวันมีตำหนิ แถมเก็บได้ยาวๆ ผมว่าเกมนี้เหมาะกับคุณมากๆเลยครับ มาลองเล่นกันดูได้นะครับ เล่นไปเล่นมาบอกเลยว่ามีคนเสียอาการแน่นอน ก่อนจากกันไปฝากผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ